นิทานเรื่องขุนคำเรืองกำเนิดชายขี้เมา กาลครั้งหนึ่งในอาณาจักรใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มีหมู่บ้านชื่อบ้านปางงา เป็นหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ มีนา มีสวน มีฝูงควายทำนาเต็มทุ่ง ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุข ในหมู่บ้านนี้มีชายผู้หนึ่งชื่อขุนคำเรือง เดิมทีเป็นคนขยันขันแข็ง ฉลาดปราดเปรื่อง มีเมียชื่อแม่พิมพ์ หญิงใจงาม และยังมีลูกสาวน่ารัก น่าเอ็นดู วัยแปดขวบ ชื่อพิกุล ครอบครัวนี้เคยอยู่กันอย่างผาสุก แต่โชคร้ายได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อขุนคำเรืองได้รู้จักกับน้ำเมา ที่พ่อค้าเมืองใหญ่ลำเลียงมาขาย ค่ำคืนหนึ่งเพื่อนบ้านชื่อเพื่อนเกื้อ ได้ชักชวนขุนคำเรืองไปลองน้ำตาลหมาก
เฮ้ย คำเรือง มาลองหน่อยไหม ของใหม่จากเมืองหลวง หอม หวาน ซ่า คลายเหนื่อยดีนักแล น้ำอะไรล่ะ ข้าไม่เคยแตะพวกนี้ กลัวเสียแรงทำงาน โอ้ย แค่จิบเบาๆเท่านั้น สนุกนัก ข้าลองแล้วใจมันลอย หัวเราะไม่หยุดเลยล่ะ
ด้วยความอยากรู้อยากลองขุนคำเรืองจึงดื่ม แรกเริ่มเพียงเล็กน้อย ความอุ่นวาบในคอ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
เออ แปลกดีแฮะ หัวมันเบาๆ คลายเครียดจริงๆ เอ้า ก็นั่นแหละ รสชาติของคนมีเงิน มันทำให้ลืมเหนื่อย ลืมทุกข์
จากวันนั้นรสชาติอันหอมหวานปนร้อนของสุรา ได้กัดกินหัวใจของชายหนุ่มไปทีละน้อย โดยไม่รู้ตัว เพียงเดือนเดียวขุนคำเรืองก็เริ่มติดสุรา ช่วงเช้าไม่ยอมออกไปนา ช่วงค่ำหากไม่ได้ดื่มก็นอนไม่หลับ พี่คำเรืองจ๊ะ ทำไมช่วงนี้พี่เมาอยู่เรื่อย ไม่เห็นไปไถนาเลย
ฮ่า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 โอ้ย นาข้าเดี๋ยวค่อยทำ วันนี้ข้าสบายใจดี ข้าทำงานหนักมาตั้งนาน ขอพักสักหน่อยแล้วกัน
วันต่อมาพอถึงฤดูไถนา แต่ขุนคำเรืองกลับเอาเงินที่เก็บไว้ไปซื้อสุรา
เถ้าแก่ขอสุราสามไหสิ โห นี่เจ้าจะเอาไปดื่มหรือไปอาบกันแน่ เออน่ะ ข้าจะเอาไปอาบหรือดื่มที่ไหนก็เรื่องของข้า เถ้าแก่จะขายหรือไม่ขายล่ะ เอาก็ขายน่ะสิ นี่เหล้าของเจ้า ขอบใจ ฮ่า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 กลับบ้านแล้วนะ ว่าแต่บ้านข้าอยู่ที่ใดกันเอ่ย เอ๋หรือว่าทางนี้ ไม่ ไม่สิ ทางนี้ต่างหาก ฮ่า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 
โถ น่าเสียดายขุนคำเรือง แต่ก่อนขยันยิ่งนัก เดี๋ยวนี้มัวแต่เมามาย ใช่ ข้าก็ว่างั้น ระวังเถอะสุรานั้นลวงใจคนดีพินาศมาหลายรายแล้ว เวลาผ่านไป พิกุล ลูกสาวตัวน้อยที่เคยยิ้มสดใส เริ่มซึมเศร้า เพราะพ่อกลับบ้านทีไรมีแต่กลิ่นสุราและตวาดด่าแม่ พี่คำเรือง ทำไมพี่ถึงกลับมาสภาพเช่นนี้ล่ะจ๊ะ
ข้าจะกลับมาสภาพเช่นใด มันก็เรื่องของข้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอ็งมิทราบฮะ
กระทั่งวันหนึ่ง ขุนคำเรืองเมามายกลับบ้านมาอีกเช่นเคย เขาเดินโซซัดโซเซ สะดุดหกล้ม ศีรษะฟาดกับโอ่งหน้าบ้านจนแตก
โอ้ย
เอ๊ะ พี่คำเรือง แม่พิมพ์กับลูกที่ออกมาเห็นสามีเลือดตกยางออกก็ตกใจ จึงรีบพากันมาหาหมอในหมู่บ้าน พี่คำเรืองจ๊ะ ถ้าพี่ยังรักลูกรักเมีย พี่เลิกดื่มเถอะนะจ๊ะ ไอ้สุราเนี่ย บ้านเราจะพังหมดแล้ว
โถ่เอ้ย เจ้าไม่เข้าใจหรอก ข้าดื่มเพราะเครียด ทำงานก็เหนื่อยนัก ไม่ดื่มก็คิดมากไปหมด
พี่คำเรือง ไม่นานนักขุนคำเรืองขายควายขายที่นา เพียงเพราะอยากซื้อสุรามาเลี้ยงพรรคพวก บางครั้งถึงกับเอาข้าวสารในยุ้งไปแลกเหล้า
เถ้าแก่ ข้าขอเหล้าสามไหแลกกับข้าวสารของข้า เถ้าแก่ตกลงไหม เออ เออ ก็ได้ เอา พวกเรา วันนี้เต็มที่ ไม่เมาไม่กลับ ตกลงไหม ดีดีดี ไม่เมาไม่กลับเว้ย ฮ่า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 
วันเวลาผ่านไปสองแม่ลูกเริ่มอดมื้อกินมื้อ เสื้อผ้าขาดขาด แม่พิมพ์อดสงสารลูกสาวไม่ได้ จึงไปรับจ้างตำข้าวเพื่อเลี้ยงลูก ปีต่อมาน้ำเกิดท่วมครั้งใหญ่ ไร่นาเสียหาย ผู้คนต่างต้องกู้เงินเพื่อฟื้นฟู แต่ขุนคำเรืองกลับไม่มีที่เหลือจะกู้ เพราะขายหมดแล้ว
คำเรืองเอ๋ย เมื่อก่อนเจ้าช่วยเหลือหมู่บ้านมาก ทำไมถึงปล่อยให้ชีวิตตกต่ำเช่นนี้เล่า เฮ้ๆพอข้าตื่มไปก็ลืมทุกข์ได้พักหนึ่ง ข้าชอบความสุขนั้น แต่เจ้ากำลังสร้างทุกข์ที่ใหญ่กว่าที่เจ้าอยากลืมนะ
กระทั่งวันหนึ่งขุนคำเรืองเมาจัดจนทะเลาะกับเพื่อน
นี่เอ็งว่าข้าปัญญาควายอย่างนั้นหรือ ใช่ น้อย ปากดีนักนะ ไอ้เพื่อนเนรคุณ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด โอ้ย เอ๊ะ
ขุนคำเรืองเผลอผลักเพื่อนล้มศีรษะฟาดหินจนตาย ทหารจับตัวได้ทันที
เอ๊ะ ไม่นะ ข้าไม่ได้ทำ ปล่อยข้า ปล่อย บอกให้ปล่อยไงเล่า
คดีฆ่าคนตายต้องโทษประหาร แต่ด้วยขุนคำเรืองเคยช่วยเหลือชุมชนในอดีต ศาลเมืองจึงลดโทษให้จำคุกแทน <laughs> ข้าเคยบอกพี่แล้วว่าสุราไม่เคยทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นได้หรอก ถ้าดื่มมากเกินไป ทำไมพี่ถึงไม่เคยเชื่อข้าเลย <laughs> พ่อจ๊ะ ขุนคำเรืองถูกจองจำในคุกเป็นเวลาหลายปี เขาจำใจต้องเลิกสุราเพราะไม่มีให้ดื่ม เมื่อความมึนเมาหายไปกลับเหลือเพียงความทรมานทางใจ ความละอาย ความโศกเศร้า และความรู้สึกผิด ที่บีบคั้นหัวใจ
<laughs> โอ้ชีวิตข้า ข้าเองเป็นผู้ทำลาย ข้าผู้เคยมีครอบครัวอันอบอุ่น กลับผลักทุกคนออกไปด้วยน้ำเมา <laughs> ข้าขอโทษ
อีกด้านหนึ่งหลังจากขุนคำเรืองโทษจำคุก แม่พิมพ์ก็ได้พาลูกสาวย้ายออกจากหมู่บ้าน เพราะทนคำครหาไม่ไหว เวลาต่อมานางก็ได้สิ้นใจด้วยความตรอมใจ และภาวะเครียดสะสม <laughs> แม่จ๊ะอย่าทิ้งพี่กุลไปเลยนะจ๊ะ ถ้าแม่ทิ้งพี่กุลไป พี่กุลจะอยู่กับใครล่ะจ๊ะ <laughs> แม่จ๊ะตื่นเถอะ หลังจากแม่พิมพ์จากไป พิกุลก็ได้เติบโตขึ้น ด้วยความเจ็บปวดที่มีพ่อยังอยู่ แต่เหมือนตายจากกัน หลายปีผ่านไปเมื่อโทษจำคุกสิ้นสุด ขุนคำเรืองกลับออกมาเป็นชายผมหงอก หงอยเหงา บ้านก็ไม่มี ครอบครัวก็ไม่มี ชื่อเสียงก็หมดสิ้น วันหนึ่งเขาเดินไปที่ศาลาเก่าในหมู่บ้าน ที่นั่นเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังสอนชาวบ้านให้เลิกดื่มสุรา สุราทำลายครอบครัว ทำลายร่างกาย ทำลายใจ ใครไม่อยากตกต่ำจงอย่าเริ่มเลยนะจ๊ะ
พิกุล พิกุล เจ้าคือพิกุลลูกพ่อใช่ไหม
พ่อ
<laughs> พิกุลลูกพ่อ <laughs> พ่อขอโทษ พ่อทำลายทุกสิ่งด้วยมือของพ่อเอง
<laughs> พ่อรู้แล้วก็ดี นับจากนี้พ่อจงช่วยลูกเตือนคนอื่น อย่าให้ใครซ้ำรอยพ่ออีก
ได้เลย ได้เลยจ้ะลูกพ่อ <laughs> พ่อขอโทษนะลูก
ตั้งแต่นั้นมาขุนคำเรืองใช้ชีวิตที่เหลือคอยตักเตือนผู้คนถึงพิษของสุรา เขากลายเป็นผู้ชี้ทางสติแก่คนรุ่นหลัง สุรามิได้ทำร้ายเราในทันที แต่จะกัดกินทีละน้อยจนสิ้นทรัพย์ สิ้นสุข สิ้นศักดิ์ศรี คนที่รักเราก็จะเจ็บปวดยิ่งกว่าเราเอง เมื่อเห็นเราทำร้ายตัวเองด้วยความเมามาย เมื่อสติกลับมาความเจ็บปวดจากสิ่งที่ทำ พลาดไปแล้วคือห่วงกรรมที่ตามหลอกหลอน